สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน กำลังหนึ่งเข่า <coughs> โอ้ เวียนความสุข หายามกลับกันเด้อทุกคนเด้อ กลับใส่ในสามหลัง โอ้หนุ่ม น้ำกันพี่น้อง สิมันบ่
โอ้ย
เรียบร้อย
หอยพี่น้อง
ถือมาห้อยวะกลับ
อืม
โอ้อันนี้มันบ่ใครกินไปไหน มันขาว อานุ หุก
กับเสียกับเสียพี่น้องกับเสีย
เนาะ ครับหืมตัวนี้แม่นแล้วพี่น้อง มีเสียงมีเสียงครับมีเสียงครับพี่น้อง ยังไงวะ
จะได้เอาบัตรพี่น้อง
งัดออกมา งัดออกมางัดอันไหนก่อนนะงัดใหม่ งัดงาไปเลย โอ้ถือหางมาพี่น้อง
อืม
ยืนหางอยู่เลย มันพอเหตุการณ์เรียบร้อยครับทุกคน หนีบหางเลยไม่ใช่มันแลนมากนะพี่น้อง
ได้เตี่ยมได้เตี่ยมพี่น้อง
แต้มหนึ่ง ถือค้างอยู่เฉย พี่น้อง ครับสามลังเลยตัวหนึ่ง อีกลังหนึ่งนะครับ มาลุ้นกัน
โอ้ยเราอยู่บนเขาเลย
ลังนี้ได้แล้วเมื่อคืน มันเลยบ่เข้า บ่แม่นลังนี้เลยเนาะ
บ่หลังเดียว
ลังแรกบ่ได้เมื่อคืน
อืม ว่ายางว่ายามอีกขึ้นเขายิงเลยอีก
ไก่ป่าบ่
ใช่
อย่างอยู่ เนาะ
นี่นี่ไปเออ
พยายามกลับเด้อทุกคนเด้อ
เรามามีดบ่
กลับใหม่
เอามีดด้วยวะ
มีดบ่
พยายามกลับ
เอาไปเริ่ม
เอาแล้ว
เน่มีด ใส่เงี้ยใส่หลังหนึ่ง
เอามาหลังคาก็ ใช่ฮะ รถนา
ฮะบอนเฮาไป หาหนู
แต่ว่ายังขึ้นมาจากว่ายามอยู่นะว่ายามมันตัวงัวเขาน่ะงัวอยู่ใน ลูกมองก็ก็มีแสงไฟอยู่แถวงัวเขาก็ไปทุ่งเฮาน่ะ
โอ้ยโอ้ยหามือกล้องแล้วไปเลย
ใส่อยู่ตรงกลางนั่นเลย
ก็มัน
พอแล้วเด้อทุกคน มาหายาม
อ้อม อ้อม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  ปาด
ยามกับดัก
กับดักมือ
หนู มือที่สองนี่
สองยามกับดัก
ฮะ อยู่เนาะทุกคนเนาะ
จะได้เอากันนะ
ลุ้นกันเด้อ
เออนะว้าวว้าวว้าวแล้วนะ
เต็มกง
อืม
พูน
กินได้ทุกคน
สุดยอดดีว่ะ
โอ้ยใหญ่ทุกคน มัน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 
เต็มกงอ่ะเนี่ย
หลังนี่ก็ถืออีก
อืม
เต็มกงอีกหลัง
เล่นได้
หลังที่สอง เต็มกง
โอ้หลังถึงนู่น
ถือคู่ล่าง ถือคู่ล่าง ถือคู่ล่างอยู่นี่
มันเล่นตัวนี้
โอ้
ก็มึงก็ถึกหนูไงแต่เราว่าของหนูน้อยของเราก็ถึกหนูน้อย
มันนูหลายครับ
ใช้กล้องต้นอยู่ใส่คือว่าเขามามาแน่มีโอ้เฮ็ดบาปมันเลยมึง
เธอสิบ่ซื้อให้หน่อยจะว่าของเฮา บ่ถือ
กง
มันนะทุกคน
อ้าวถูก สองโตนี่เนาะ
ตามโต
สีนี่ตัวหนึ่ง
ตามโตเออเดี๋ยวพี่
ใส่มีอยู่ใส่ของมึงน่ะ
ฮะ
มีของมูไอ้ตัว
หาทุกคน
ไอ้ตัวได้แต่ของแต่ของเพิ่นอีกซื้อกันน่ะก็แดดมาไปเอาของเจ้าได้ไหม
ลงยามอีกจุดที่สอง
เออ
มันอยู่นี่
ต้องมีได้ทีเดียว
ฮะ
ที่นี่คือต้ม
คน โอ้ย้อนพักใส่ อ๋อพักใส่
ผักนังคมกับมีได้อยู่นี่น้ำมีแล้วเก็บ
ใส่
เดี๋ยวมันยังเก็บเอา
ใส่บ่
นี่นี่ต้นใหญ่ๆไงใช่นี่
แม่นหันคัก
อันนี้ก็นี่กระดานคงอีกนี่ คงคัก
ใส่ หัวหนูคักแล้วนี่
มาที่เมื่อให้ปั่นข้าวมาอยู่นี่
ที่นี่จะไม่ใช่ป่าวะ
เอา
ที่นี่จะไม่ใช่ป่าวะ
หายามกับดักงูต่อ
ใช่มีที่นี่ใช่นี่เกิด
ครับ
บ่ได้ใช่นะ
เก็บมะละก่อนทุกคน มะละเก็บมะละ ไปหา ใส่ ขวาหนูนะครับ นี่ผักซุกก็มี พอดีกินเลยเลยครับ เก็บกันเลยครับทุกคนเด้อ เอามา แกนี่แมนเบ็ดป่ามาครับ ป่ามาละ หลายเติบเลยทุกคน เป็นไงทุกคน อ๋อ มานะครับ
มันเป็นไง
เป็นฟองเป็นไง ตัวละโล
ที่ ทายผ่านทางใส่
ในพาน
คือตัว
ในพานในพาน
สี่
โอ้โห
ไอ้ที่เห็นผักกินแน่ดิพี่
มัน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 
ไอ้นี่แรกไปเอากงกงลูกกุกไงมากเอาหนูหน่อยไปเอาหนูหน่อยจะของใจไว้ นี่นี่ แค่นี้ไอ้เจ้านี่
ไล่ไฟใหม่ครับรอบ
ตัวสมควรอยู่ครับ มัน ไป ครับ คน คนแดงเลย
เดี๋ยวแข้งลงนี้เด้อ โยนลงน้ำเลย ใส่
อย่างเขียด ตัวหมอโลกคนหนู วิ่งเก่า
เฮ็ดบุญโยคนไปก็คิดว่า
อย่างเขียด ลงลบคนหนู
พอมีดอ้ายไปขึ้นหนึ่งใส่
คอยเอาไว้มอไซค์
ทำไมเนี่ยสิครับ
ยิบไปมอไซค์
ต้นให้ยังไอ้ต้น
ขัวหนูขัวหนู
ทำเมนูคั่วหนู
บอบอจะเถียงใส่นี่
นะว่า
ไว้ ทิมได้ตัวนะ
ขัวหนูขัวหนู
ขัวหนูแซ่บรส
เบอร์เซฟ เซฟไปต้น
ขีดคานเห็นบ่
เห็นอยู่ มัน กิน
เอาขัวก่อนขัวให้มัน อ่าก่อนบ่
เชฟโตเชฟโตขี้ปูอ่างลาง
แมน น้ำมันจะ เหลืองไอ้เฮ้ย
กินหอมหอม
ยังหน่อยใส่นี่บ่
อันนั้นแน่เนาะ
ชิมมันก่อนมาสุกยัง
ก็เริ่มสุกแล้ว
โอ้หอนอยู่หอน
ครับอีหลี
หนู
เดือดแล้วเดือดแล้ว
มันจะมีหนามอยู่ว่าใส่พักไปแบบนั้น
ฮะ
นี่
ใส่พักไปแล้วมันจะมีหนาม
แห้งหลายเลย
น้ำพักออก
มันจะมีหนามผมไปใส่พักไปแล้ว
มี
ผมปอนสุดหน้าไหมโดยที่ปอนสุดหน้าตอนมากินเลยไหม
พอกินแต่หนามแล้ว
มีเขียด
เอาเหรอ กินแต่ขาว
มันครับ
กินเบียร์นะ
ไม่ตั้งแต่มีการเขียน
ครับ
ยอด ผีมันกับมันเนาะ
ปิ้งให้เรากินก่อนไหม
แซ่บไหมพี่น้องเนาะ
เออเออเออ
เขียนมั่นอยู่วะ
กำลังใส่มะเกลือบัด
มันอยู่ในจอลมมันมีลม
ขวานูขวานู
มันลม
หมดแซ่บไปหาหมอ
ขวานูอ้อนู เด้อทุกคนเด้อ ขวานูแซ่บ
ว่าจะเขา ให้เส้นซองไปเห็นแต่เสือกวงคือคืออยู่ว่ากูนอนแม่เลยว่าอย่านอนมารับกัน
นักเสือบ่คน
ไหนต้น
อืมเอาไปดอกมันเนาะ
เออกินกินก่อนกินก่อน
ตั้งแห้งเลย
มีสองหม่องเลยเมื่อคืน
บวกอาหารไหมเอาอาหารมาบวกมาเลยบวกอาหารมาเลย
บ่วงทำมัน
ตับตับตับ
เสือ
คือหลอกเงินกันจ้อยเพื่อถือเพื่อนเขาเขา
ป่วย
จอกข้อสอดขาหนาสิยังบ่ตายเลย ยังเรียนเชื่ออีกอยู่ว่าว่า ระวังนะ
คักคักคัก
แซ่บต้องนาเสือเหมือนกัน นะนาเสือ
คุณเด็กกองนั่นน่ะใส่ไว้กองนั่นน่ะกูลวกแล้วเนี่ย
นาเสือเราผักได้นะมี เราผัก
บ่นะ
ผักเคยเห็นอยู่ปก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 เลย
แซ่บ
กินเดี๋ยวไปตีเบ็ดมันไหนจะซิปตัวยังเมื่อมึงมันนี่มึงกับเบ็ดมาไล่ปัน
น้องหันเขาจำมาตีกันท้องสามคน
ตีผู้เดียวสี่ห้าพัน
อะไรโต
อืม
มันโพกมากคักขนาด
มาดูก่อน
เด็กหน่อยจอคนไปใส่
มันเคยได้เนี่ย
ไป
ต้องไปตี
เมื่อกี้ว่าเราก็
บ่บัว
ใส่จับ
ข้าง
เบิ่งไก่คือจังหวะ